สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะเพื่อนๆจ้ากะมาพบกับยายน้อยคือเก่าละจ้ามื้อนี้ก็ได้ พบกันตอนเย็น รถมันก็ออกไปแล้วจ้าเพื่อนๆ แต่ว่าลูกน้อยข่อยบ่ทันได้ตื่น ยายน้อยก็เลยบ่ทันได้ไป ตอนนี้ก็ปล่อยให้ลูกน้อยนอนไปก่อน ยายน้อยก็จะหาเลาะเก็บหญ้าออกจากมันจากคาวไปจ้าเพื่อนๆ สำสาลูกน้อยนอนเบิ่งพี่น้องจ้า มันยายน้อยนะคะนี่ มันใหม่ เป็นประมาณนี้ละพี่น้องนี่ ยายน้อยก็สิเก็บหญ้าอันนี้ละจ้ะนี่ สิหาเก็บหญ้าออกจากคาวก่อนพี่น้อง โอ้ย สำสาลูกน้อยตื่น ได้พาเมือบ้านจ้ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเมื่อได้ว่างยายน้อยก็สิได้มาหาเลาะเก็บหญ้าอยู่พี่น้องนี่ หญ้าประเภทนี้นะคะนี่ เห็นบ่พี่น้อง หลายหลายดอนนี่ พี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าบ่หลกออกก็คือสิท่วมมันจ้ะเพื่อนๆนี่ มันสิท่วมมันอีหลีล่ะนี่ เดี๋ยวยายน้อยสิพาไปเบิ่งหม่องมันท่วมนะคะ นี่เลยจ้ะนี่ มันท่วมมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่พี่น้องจ้านี่ จะได้มาหาไล่หลกออกจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่หลกคือสิบ่ได้ดอก แต่เพิ่นเนี่ย ยายเพิ่นบอกว่าให้ฝนตกแล้วค่อยมาหลกพะนะ มันก็ได้อยู่ล่ะจ้ะ ฝนตกแล้วมาหลกนะ แต่ว่าซั่วฝนสิตก มันสิได้หลกบ่พี่น้องเอ้ยนี่ ได้มาหาไล่หลกอยู่ มันก็บ่หลายดอกจ้ะเพื่อนๆนี่ มันก็มีอยู่ดอนสองดอน แต่ดอนก็ใหญ่เติบอยู่นะคะ มันเป็นดอนๆ จ้ะ มันเกิดเป็นดอนๆ เพราะว่าหม่องนี้มันเคยเกิด มันก็เกิดทุกปีแล้วพี่น้องจ้ะนี่ ก็ต้องหลกมันออกจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้ะนี่ แต่ว่าตอนนี้ต้นมันก็กำลังหลกดีๆเลยล่ะพี่น้อง อุ้ย มาก็ใส่ถุงมือมากิ่งเดียวต่างหาก ก็หลกแต่หม่องต้นมันนี่ก่อน โอ้ ต้นนี้บ่เกิดต้น สิได้เอามาซ่อมต้นนี้พี่น้อง บ่เกิด สิได้เอาต้นมาจิ้มไว้อยู่ หม่องใดมันบ่เกิดก็หาต้นมาจิ้มใส่กันไว้พี่น้อง ให้มันได้อัน นี่ เนี่ยดอนนี่ละพี่น้องจ้านี่ เบิ่ง หญ้าร่วนๆ บ่มีแนวอื่นปนเลยพี่น้องเอ้ยนี่ สิได้หลกอยู่ นี่ล่ะ ถ้าบ่หลกก็คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่ เพราะว่ามันหลาย มันท่วมมันพี่น้องจ้านี่ ว่าแล้วก็ยังมีต้นเป็นโรคอยู่นะคะเพื่อนๆ โอ้ นี่มันบ่เกิดอีหลีตัวนี้ แห้งไปแล้วนี่ ถ้าหลกออกแล้วก็สิงามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันก็มีอยู่สองเกาะ มาหาไล่หลกไว้มันก็ดีอย่างหนึ่งแหละพี่น้อง มันก็สิดีกว่าปล่อยให้มันท่วมกัน แต่ว่าอันใดอันนั้นมันก็ฮากมันก็ทั่ว ฮากมันก็ลึกอยู่นะคะนี่ นี่ ดูนะ รากยาวมากเลยเพื่อนๆ นี่ สิได้มาหาอะไรหลกออกแล้วค่ะเพื่อนๆจ้ะนี่ ถ้าหลกออกแล้วก็สิสวยอยู่ มื้ออื่นสิพาลูกน้อยมาหลกบุนี่ มื้ออื่นบ่ได้ไปไส เพราะว่าพรุ่งนี้ผู้จัดการยายน้อยไม่ว่าง ย้านยายน้อยได้ออกมาไฮ่อยู่ ออกมาหลกหญ้าท่า แต่ว่าสิคาลูกน้อยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่นอนก็ทำงานอิหยังก็บ่ได้ดอก นี่ล่ะพี่น้องจ้านี่ หลกออกแล้วก็เหลียวเห็นความสวยงามของมันอยู่นะคะนี่ หลกไปแล้วก็สิหลกกลับ หลกไปเที่ยวเดียวก่อน ว่าสิหลกซ้ายขวาก็ย้านบ่ตกหน้า อยากรู้ว่าสิมียาชนิดใดที่กำจัดมัน แล้วก็คุมให้มันบ่เกิดน่ะมีบ่ มันคือหายามาฆ่ามัน กำจัดมันยากแท้ หลกออกแล้วก็เหลียวเห็นความสวยงามอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายน้อยจิหลกไปให้มันตกหน้าก่อน มันก็หลกง่ายดีอยู่นะคะนี่ ต้นใดใหญ่ก็อยากหลกยากแหน่จักหน่อยอยู่ เบิ่งมัน ทันได้หว่าน เอ้ย บ่ทันได้ให้ปุ๋ยทางใบอยู่ค่ะเพื่อนๆ เดือนกว่าแล้ว ยังบ่ทันได้มีเวลามาให้ปุ๋ยเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวเสร็จงานก็จะมาให้ปุ๋ยอยู่จ้ะ บ่ซั้นให้ทั้งปุ๋ยทั้งฉีดยาฆ่าแมลงพร้อมพู้นละพี่น้อง เพราะว่าไฮ่บริเวณนี้ปลวกมันเยอะ ถ้าบ่ฆ่าแมลงพร้อมนี่บ่รอดแท้ ปลวกกินเบิด ฮอดยามแล้งอีหลีมาพี่น้องจ๋า ต้องให้ยาฆ่าแมลงพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งลูกน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย มันตื่นแล้วติ ตกอู่ซะล่ะ จนสิ 5 โมงแลงแล้ว ลูกน้อยข่อยนอนดีมื้อนี้ ลมมันเย็น ลมมันเย็นนอนบักนานเลยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งลูกน้อยข่อยก่อนเด้อพี่น้อง เออ หลกแล้วก็งามตาอยู่ตัวละ นี่ เดี๋ยวมาหาไล่หลกแล้วพี่น้องจ้านี่ ไปจ้า ไปดูลูกน้อยก่อน ตื่นไป